ครับวันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาวันเกษตรปี 2566 ครับ มีการแสดงสินค้าการเกษตรมีต้นไม้มีดอกไม้ครับ งานเริ่มวันที่ 27 มกราคม 2566 ถึง 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับ ยังมีเวลานะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในงานนะครับ ครับ มหาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับมข.ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ต้นไม้พันไม้ดอกไม้ครับ ของกินต่างๆคนเยอะมากนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายครับ วันนี้วันเสาร์ด้วยครับ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในนะครับ โซนต้นไม้ดอกไม้ครับ ผมชอบโซนนี้ครับ โซนมัสโก้เป็นโซนของกินคนจะเยอะมากครับ หลายควันครับ แต่ก่อนโลต้นละ100 กว่าเดี๋ยวนี้3 ต้น 100แล้วนะครับ
หวานต้นแล้วครับ ได้ประดับไฟ
เนี่ยปลูกได้นะมันไม้เก่าแต่คุณไปวาง
มันไม่มีเกี่ยว
แล้วมันแข็งๆหน่อย
ต้นไม้เยอะแยะมากมายครับ รถปิกอัพก็ขนไปหมดครับ เห็นแล้วอยากได้ครับ ครับเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยครับ
ที่สกลนครดร.กฤษดานำมาปลูก
ปลูกบริโภคในครัวเรือนง่ายๆครับ บริโภคแปรรูปง่ายๆเอามาเชื่อมเอามาทอดเอามาต้ม เอามาทำน้ำพริก
ใครสนใจปลูกครับปลูกพันธุ์เฮนะครับ
ถ้าปลูกเยอะเรารับดูผลผลิต
ต้นของเขานะครับ ใครสนใจปลูกนะครับ ภูพานเฮครับพืชใหม่ครับ
อันนี้ผลของเขา อันนี้ผลที่ไม่มีเมล็ด อันนี้ผลที่มีเมล็ดค่ะ เอามาต้ม
ครับ อันนี้ตลาดนัดนักศึกษานะครับ ใครผ่านมาอุดหนุนกันได้นะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มาครับ ต้นไม้เยอะมากครับผม ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้กินผลครับ ของกินครับ พื้นที่ หลายร้อยไร่นะครับ พื้นที่จัดงานเขาครับ ผ่านจาก สวนดอกไม้ครับจะเห็นรถจอดเป็นหลายพันคันครับ มีที่จอดอยู่นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเห็นที่จอด แนะนำให้จอดดีกว่าครับผมเพราะว่า รถติดเยอะมากครับ ที่สนใจต้นไม้ครับมีอุปกรณ์การเกษตรครับ มาจัด มี ให้คำแนะนำที่ดีครับสงสัยอะไร รถตัดอ้อยรถแทรกเตอร์รถ อัดฟางครับนี่โซนคูโบต้านะครับ มีโดรนด้วยครับ เครื่องปลูกข้าวแมคโครน้อย หลายสิบบริษัทครับ งานใหญ่มากครับ อุปกรณ์การเกษตรเครื่องทุ่นแรงครับแทรกเตอร์ บางรุ่นบางยี่ห้อเราไม่เคยยินชื่อก็มาอยู่ในงานนี้หมดครับ ท่านใดที่สนใจโดรนนะครับ เอาไว้หว่านปุ๋ย ฉีดยาฆ่าแมลงครับ นี่ผ่านอะไรครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับ งานเกษตร ผ่านก็มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ ของนิวฮอลแลนด์ครับ มาจัดแสดงโชว์ครับ
300 รอบหมายความว่าแบตหมดศูนย์แล้วนับ ตอนที่
นะครับเป็นลูกค้าแล้วเราบริการให้สำหรับงานได้นะครับผม
งานนี้โดน เยอะมากนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจ รถพรวนดินนะครับเข้ามาสอบถามกันได้
หว่านข้าวหว่านปุ๋ยครับฉีดยาฆ่าแมลง
หรือท่านใดที่ข้องใจเกี่ยวกับรถพรวนดินนะครับ รู้แหละแต่ไม่รู้ว่า
หรือพ่นปุ๋ยทางใบครับ
มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ต้องใช้ตัวไหนต้องใช้ระบบแบบ
ตำหนิร้ายแรงคือคัดออกแล้วเหลือ5ตัว เอา5ตัว คือ5ตัวแล้ว ไก่มีกี่ตัว คัดตำหนิร้ายแรงออกตัวหนึ่งที่เหลือตัวที่ตำหนิถัดมาคือเป็นไล่ประหยัดที่5นะครับ หางไม่บอดนะครับ เพื่อเหมือนกันเราคัดเลือกสายพันธุ์ไก่นะครับ คัดเอาตัวที่ดีที่สุดในรูปแบบเพราะงานนี้เราประกาศงานช้านะครับ
ระวังนิดนึงนะคะ แกร้อนแกอาจจะหงุดหงิด ได้ค่ะแต่ว่าระวังนิดนึง ใช่ อันกะคันงุนงิดกะอยู่ค่ะ
ประกวดควายไทยนะครับ
ควายแท้หนึ่งคู่นะครับเอาควายเข้าจุดพักคอยได้นะครับ ควายแท้หนึ่งคู่มี13ตัวนะฮะเจ้าของเอาควายเข้าจุดพักคอยนะครับเดี๋ยวตัดสินรุ่นนี้เสร็จแล้วก็จะ
หันหน้ามองกล้องเลยลูก ยิ้มหวาน โอเค ขอบคุณนะคะที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด็กน้อยถือไหวไหมลูก
ขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เด็กๆ ประมาณนี้
จริง เราขายแพงเขาบ่ว่าเฮาดอก เขาเห็นสิกลับมาขายแพงกับบ่เป็นหยังดอกคอยฮู้
แวะกันมาค่ะแวะกันเข้ามาเลยนะคะนกกระทาย่างกรอบอร่อย
ครับ หลายพันบาทอยู่ครับ
อันนี้บักพริกบักเขือ ให้ดูไปเอา แต่ก็ได้เป็นอะไร